เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเลยนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับในซีรีส์ Pixelmon Season 2นั่นเองนะครับผมโอเคก็มาต่อกันดีกว่านะครับกับ part ที่ 24 กันแล้วนะครับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคผมซึ่งในคลิปนี้ครับเราก็จะมาทำการตามจับโปเกมอนในตำนานกันต่อดีกว่านะครับผม ซึ่งก็ครับคลิปนี้ครับผมแล้วก็เรียกได้ว่า ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มมาเพิ่มเลยนะครับผมพอดีไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับโอเคมานะครับผมได้เวลาตามจับตำนานกันต่อครับตอนนี้เป็นเวลาน่าจะใกล้เย็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันเย็นหรือว่ามันเช้าวะ <laughs> น่าจะเย็นนะครับผมโอเคผมมาเรามารอนะครับผมเรโกซ่าเกิดดีกว่าครับ คลิปนี้อาจจะมีการมึนๆกันสักเล็กน้อยนะครับผมพอดีเพิ่งตื่นครับ <laughs> แต่ว่าตื่นมาทีก็เรียกได้ว่า4 โมงเย็นแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยต้องมารีบอัดนะครับผมเดี๋ยวอัดไม่ทันครับคลิปนี้โอเคครับถ้าแบบว่าวันนี้เราคลิปช้าเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับก็ตื่นสายไม่สายตื่นเย็นเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับผมไปเรามาหาโปเกมอนไล่ฆ่าอยู่ครับเอ้ยเดี๋ยว บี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 มาขอจับหน่อยเธอเจอโอเคไปเลยเดินเร็วครับผมเดินเร็วครับพบครับผมโอเคผมมาครับเรามาจับดีกว่าครับผมจำชื่อไม่ได้อะครับมันเป็นโปเกมอนใหม่หรือเปล่าวะผมไม่มั่นใจนะครับผมโอเคไป Thunder Wave ไปเลย Ultra Ball เลยครับผม <laughs> พอดีว่าบอลเรารวยนะฮะ ก็มีอะไรจะมาประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยครับผมพอดีโปรเจกต์นี้ก็เรียกได้ว่าอุ้ยว้าว บอลเดี๋ยวคลิปเก่งจังวะเนี่ยโอเคนะครับก็พอดีโปรเจกต์นี้นะครับผมเรียกได้ว่าผมก็ทำมากว่า100 part แล้วนะครับทุย ทำมากว่า20 part แล้วครับก็ดูแววว่าจะไม่มีทางจบสักทีนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นครับผมเลยคิดว่าน่าจะพักครึ่งแรกไว้ก่อนครับผมสำหรับโปรเจกต์นี้ครับแต่ไม่เชื่อว่าอยู่ดีๆกูก็จะพักนะ เอาเป็นว่าผมจะพักโปรเจกต์นี้ก็เดี๋ยวรอ ผมจับเลโกซ่าได้ละกันนะผมเดี๋ยวรอโปรเจกต์ใหม่ผมจบแล้วเดี๋ยวผมจะมาต่อโปรเจกต์นี้ต่อละกันนะครับโอเคก็ขอมาประชาสัมพันธ์ก่อนละกันเนาะเพราะว่าจะไปประชาสัมพันธ์ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ในเพจก็ไม่ค่อยมีใครติดตามอยู่แล้วนะครับผมมันตัวอะไรวะเนี่ย What the fuck มันคือตัวอะไรวะบัวเมมาเจอกันหน่อยจับเลยละกันนะครับผมไม่เคยเห็น <laughs> เราถือกติที่ว่าอะไรไม่เคยเห็นเนี่ยเราจับให้หมดเลยไอ้ตัว Oh my god โอเคเมื่อกี้เหมือนว่าจะโดน protect นะครับผมไปเลยเอาเจ้าบอลอ่ะจับมาจับมาจับมาครับเฮ้ยเดี๋ยวชิบหายเลยครับเมื่อกี้กูโดนอะไรวะเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาบล็อกฟรีนะ What the fuck ชิปโอเคบล็อกฟรีนะครับผมดูผิดครับไอ้บ้า เอ๊ะโบมี่มาหาฉันมามาหาฉันมามาหาฉันมาเรียบร้อยดีครับผมกูจับเพื่ออะไรวะเนี่ยมันเปลืองบอลไปวะเนี่ยโอเคเรกูซ่าจ๋าเมื่อไหร่น่าจะเกิด <laughs> เมื่อไหร่น่าจะเกิดนะครับโอ้โคตรเศร้าเซ็งซึมเดี๋ยวจะขอเปิดดูแชทหน่อย <laughs> พอดีแม่มันบังครับผมมองไม่ค่อยชัดนะครับโอเคเฮ้ยนี่มันเชนเหรอมาสู้กันอุ้ยสองคนเลยเหรอว้าวนี่เวล10อันนี้เวล9โอ้โห ตบเด็กที่ไหนงานตัดเลยกูบอก <laughs> ไปเลยไฟฟ้าแสนโวลต์เป็นโรมอสเหรอไม่เคยกลัวอยู่แล้วเดินเร็วไฟฟ้าแสนโวลต์เรียบร้อยเดี๋ยวโอ้โหมีการ์ตูนปะเนี่ยแม่มาเลยเยอะๆพี่ชอบดิครับผมโอ้โหเยอะจริงๆนะนายเนี่ยโอ้5ตัวแล้วดิครับแม่เรียกได้ว่าโปเกมอนแมลงหมดเลยดิครับเนี่ยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอ้ยจะดีไปไหนมาเจอกันก่อนมาเจอกันก่อนโอเคครับผมเอาเร่งเลยครับ รู้สึกว่าคนนี้ก็แมลงกันนะครับเนี่ยอ๋อรู้สึกว่าช่วงนี้เจอเทรนเนอร์แมลงบ่อยครับทำไมมันไม่มีโปเกมอนในตำนานที่เป็นแมลงมั่งวะเนี่ย <laughs> ตำนานที่เป็นแมลง <laughs> โคตรแปลกตาแปลกใจมันจะหน้าตายังไงวะเนี่ยโอเคครับมืดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมนอนก่อนละกันนะครับผมให้มันเช้านะครับเพราะว่าตอนเช้าเป็นเวลาที่เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่นครับไม่ใช่ไอ้บ้าโอเคครับมาตื่นเช้ามาแล้วครับผมบรรยากาศอันสดใสนะฮะมาดูซิว่าจะมีตำนานเกิดไหมเรื่องเกิดเมื่อไรนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวพัมกินโอ้เพิ่งสังเกตนะครับโอเคเอามาสักอันหนึ่งนะครับผมเอามาใส่หัวเล่นครับแน่จริงโอ้โหโคตรเท่ถอดก่อนมองไม่เห็น <laughs> โอเคนี่อะไรอ่ะมันคือบล็อกอะไรวะเนี่ยขอมาดูก่อนนะครับผมชึบโอ้โห มีโอ้ทองเช็ดเคโอ้สุดยอดเลยครับผมโอ้ที่ถ้าเจออย่างนี้ในเซิร์ฟเวอร์นี่โคตรเจ๋งเลยเนี่ย <laughs> แต่ปัญหาคือ Pixelmon ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอ่ะเอาไปขายใช่ปะ <laughs> เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อโคมไฟนะครับตกใจเอ้ยเดี๋ยวโอ้เลเวล52เลยนะครับเนี่ยมาเจอกันหน่อยแต่รู้สึกว่าเจ้านี่มันจะได้ EXP ไม่เยอะนะครับใช่ปะอ่ะลองดูชิปเอา กูมองมันได้ EP หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้สังเกตไหมฮะโอเคไปหาคุณตำรวจดีกว่าดีครับผมคุณตำรวจครับมาสู้กันไปเลย Thunderbolt ผมโอ้โหเรียบร้อยทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะ What the fuck What the fuck โอเคนะครับดูท่าว่าวันนี้ก็คงจะไม่เกิดอีกแล้วนะครับผมเมื่อไรเพิ่งจะเกิดแต่กูซ่ากูอยากพักแล้วกูเหนื่อยนะครับ <laughs> โอเคอัพล็อกอัพบ็อกซ์มาสู้กันครับทำไมผมต้องมาเก็บเลเวลเดนเร็วดีวะเก็บไปครับผมอย่าบ่นมากครับ เก็บให้มันเลเวล80แล้วกันครับผมนี่เลยอุ้ยโอ้ข้างเดียวตาเลยดิครับเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะโอเค เก็บไปดีครับผมของต่างๆเอ้ยเดี๋ยวกล่องกูเต็มแล้วว่ะไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวมีกล่องอยู่อันนึงโอเคนะครับสงสัยตอนนั้นทำมาเกินนะครับผมใส่ไปครับ โอเคโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวหมวกนี่ให้หมดเลยครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวผมรอให้มันเย็นก่อนด้วยกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะมีตัวอะไรเกิดไหมหรือตัวอะไรเกิดมือไล่นะครับผมโอเคครับผมก็น่าจะใกล้มืดแล้วนะครับดูจากพระอาทิตย์อันใกล้จะตกดินแล้วนะครับโอเคมาเรามาเรียกว่าเดินเล่นต่อดีกว่าครับจนกว่ามันจะเกิดนะครับผมโอเคแต่ผมว่านะผมจับเจราชิไม่เกรโกซ่าแล้วค่อยพักแล้วกันนะผม <laughs> ไม่แน่เจราชิอาจจะเกิดก็ได้ครับโอเคครับผมเจอพีเจียนตัวมาสุกะเถอะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ตกใจเมกาครับโอเคเราไปไล่ตบเมกานะครับพี่เกียรตามว่าช่างมันเฮ้ยเดี๋ยวเจอมาไฟดิครับผมมาสุกะลันไปได้เร็วดิครับโอเคไฟฟ้าสันโวเรียบร้อยดิครับผมเราไปตบเมกาไหมมันไปไกลแล้วครับผมยังไม่อยากออกจากแถวเนี้ย <laughs> โอเคเหมือนว่าเมกามันจะชอบเกิดช่วงเย็นแฮะใช่ปะผมสังเกตหลายรอบแล้วนะครับผมไอเมกาเลโคซ่าก็แย่แล้วทุยนะครับเมกาดอนเนี่ยนะครับผมโอเคครับน่าจะอยู่ในช่วงยามเย็นนะครับผมเอ้ยจะเกือบตกอีกบ้านะครับโอเคเจอเจเนอร์มาสุกรานไปเลยเจนเด็ดเร็วโอ้โหว่าแปดนี่แหละบอกเลยว่าของชอบครับผมฉันจะโบ๊ะไปเลยครับโอเคฉันจะโบ๊ะไปเลยครับมาไฟฟ้าแสนโว อาจารย์เอาเร่งแม่มเลยนี่แน่โอ้โห มีกี่ตัวปะเนี่ยโคตรเยอะโอ้6ตัวเลยเหรอโอ้ my god เดลล่าสแมนแตนนะครับเดี๋ยว ใช้ไม่ได้เหรอนี่แน่เอาอะไรไปกินซะนี่ครับโอ้มีอยู่10,000แล้วสิครับก็ใช้ได้อยู่นะโอเค ไปเกิดไม่ได้วันนี้ไม่ต้องจะเกิดอีกแล้วโอ้โหไม่ได้มึงจะเกิดวันนี้โถ่เอ้ยนะครับโอเคเฮ้ยน้ำมันโอ้นึกว่าหนุ่มร่ำรวยหล่อไอ้บ้า เห็นเสื้อฟ้าๆนะครับผมโอเคทำไมเทรนเนอร์มันมาบ่อยจังวะช่วงนี้มาบ่อยก็ดีเลยมาขอระบายอารมณ์หน่อยฮ่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายละ ชิบหายละท่าตีนนะครับเอาเร่งแทนละกันนะครับผมบอกเลยว่าท่าไหนฉันก็ไม่เกลียงนะฮะโอเคใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอาเร่งไปนะครับอุ้ยโหเนี่ยผมตีเลเวล10กว่าจุด up level เลยเหรอเนี่ย <laughs> เอาชิบหายติดหลับนะโอเคเปลี่ยนตัวดีกว่าครับผมเอาบอสโกระมาเวลดีกว่าครับมันน่าจะต้องการเก็บเลเวลพอสมควรนะครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปแทงไม่ได้เลยครับผมโอเค super power ไปครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับใกล้ตกอีกแล้วโอ้โหเมื่อไหร่มึงจะเกิดวันนี้นะครับคลิปเราก็เอนเต้เกิดอีกใบโคตรเซ็งนะครับผมโอเคครัชมาขอฮิวก่อนนะครับผมจืบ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 โอเคครับผมดูว่าน่าจะรอได้อีกสักหน่อยนะครับผมก่อนที่มันจะเกิดนะครับโอเคมันจะกันหน่อยเจ้าดีนะครับจำชื่อไม่ได้เวอุสามหกก็ใช้ได้อยู่แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวก่อนนะครับผมไปเลยบอสโกโดระเจ้าโอเค Super Power ไปครับผมโอ้โห ไม่เข้าเลยเหรอชิบหายเลยครับโคตร โคตรอ่อนแอนะครับโอเคสงสัยแพ้ทางอย่างสุดโต่งนะครับผม มาเทรนเนอร์มาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อยไปเลย Super Power ครับผม ซูเบสเหรอ Iron Head เรียบร้อยดีครับโอเคมืดละนะน่าจะไม่เกิดแล้วนะเดี๋ยวผมนอนก่อนละกันนะครับผมเอาชิบหายก็ผิดไอ้บ้า <laughs> ยามเช้าที่มันสดชื่นจริงๆเลยอ่ะโอเค ไปต้องมานั่งตามหาต่ออีกใช่ไหมเนี่ย มาตามหาต่อครับผมกูอยู่มาหลายวันแล้วเนี่ย <laughs> โคตรเซ็งครับใช่ไหมสไตร์มาสู้กันไปเลยบอสโกดูระ โอเคผม Iron Head หัวโปกไม่ก็ตัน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 เรียบร้อยดีครับ drop seed มา ก็ใช้ได้อยู่นะโอเคครับผมดูซิว่าจะมีโปเกมอนไหนที่มันจะมาต่อกรกับเราได้ไหมเรื่อยนะฮะโอเค มัน <laughs> รู้สึกช่วง หัวค่ำนี่มันหัวค่ำก็แย่แล้วนะครับช่วงตอนเช้านี่มันเร็วมากเลยนะครับเนี่ยโคตรเซ็งนะครับผมใช่ไหมเจ้าอาปลอกให้ผมไม่ไปไกลดีกว่าเว้ยเดี๋ยวแบบมันไม่เกิดนะครับเผื่อเจ้าจิราชิจะเกิดมาด้วยแต่มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมถ้ามันจะเกิด มันจะถึงปะวะ <laughs> ดูท่าแล้วไม่น่าจะถึงนะครับโคตรเซ็งเลยนะครับผมโอเคไปครับผมว่านะน่าจะเช้าแล้วแหละครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้องมารอต่ออีกแล้วนะครับโอเคผมก็จะกันอีกทีตอนเย็นแล้วกันนะครับโอเคครับก็อากาศมากันแล้วนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าก็น่าจะเริ่มช่วงเย็นแล้วมั้งนะครับผม <laughs> ทำไมต้องมั้งวะเนี่ยโอเคครับโคตรเซ็งเลยเฮ้ยเดบัคส์มาสู้กระนะครับเรียกได้ว่าไล่เก็บโปเกมอนไปเรื่อยๆแล้วโคตรโคตรว่างอะครับโอเค Iron Head เรียบร้อยดีครับผมอุ้ยโอ้ฝูงปลามาแกเหล่าปลาน่ารักดีกว่านะครับผมอยากมี orb มากเลยครับกูจะหา orb มาจากไหนวะเนี่ยโอ้คือมัน drop ยากมากเว้ยในเวอร์ชันใหม่ครับคือแบบเมื่อก่อนนี่ orb มัน drop ง่ายมากๆเลยนะครับผมแบบสมัยที่ผมเล่นนะตอนตั้งแต่เวอร์ชันแรกแรกๆเลยครับรู้สึกว่า orb มันจะเข้ามาตอนเวอร์ชันเนี่ยนะ3มั้งนะครับผมโอเคครับรู้สึกว่าช่วงนั้นนี่ orb ที่มัน drop ง่ายมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะปรับโอกาส drop ของบอสแล้วเนี่ยนะครับให้มัน drop แบบว่าโคตรยากครับผมคือน้อยกว่า 1% อ่ะ <laughs> คือช่วงนี้มัน drop ยากมากเลยครับผมไอ orb เนี่ยถ้าจะหาจริงๆต้องไปหาตามไอ้นั่นนะครับไปหาตามไอ้พวกแบบchest ต่างๆครับผมพวก Master Ball อะไรพวกเนี้ยนะครับที่มัน drop อยู่ตาม map นะครับผมไอ้พวก hidden chest อะไรพวกเนี้ยนะครับผมบ่นนะกูเนี่ยช่างมันเถอะนะครับโอเคไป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 ตามต่อครับผมมันจะเกิดไปบนเนี่ยกูเรามา10ชาตินะครับ โคตรเซ็งนะครับผมโอเคครับคาตูปี้มาสู้กัน โอเครังแกหนอนนี่แหละงานถนัดเลย <laughs> หนอนตัวเล็กๆกูก็ยังไม่เว้นเนาะโอ้โคตรเร็วจริงครับผมเก็บไปครับเนื้อไปกูเรียกมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ยไอ้ฝูงเมื่อกี้ลืมนะครับแม่ เรียกได้ว่าความจำสั้นนะครับผมใช่ไหมเรามุกูเบิร์ดนะครับลองมาบินมาไม่อยากไปไกลโอเคไป โยโยโย แหวะช่างมัน ไปนะฮะผมเดินเล่นต่อฮะ เดินเล่นไปบนบันเล่นกูเนี่ยโคตรไร้แก่นสารในทรัพย์สินและชีวิตครับผม ทรัพย์สินและชีวิตมันคืออะไรวะเนี่ยโอเค super power หมดแล้วชิบหาย Iron Head เดี๋ยวชิบหายมันท่าอะไรนะอ๋อ ก็ถือว่าแรงอยู่นะไปเลย Iron Head นะครับผมเรียบร้อยครับ drop เศษบอลมาไอ คลิปที่เรายังไม่ได้ใช้เลยเว้ยแต่นะฮะไปเดี๋ยวโอ้ยังไงเดี๋ยวขอมาดูตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวประวัติเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะผมรอมันหมดช่วงเย็นก่อนครับไม่อยากไปไกลสักเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวมันไม่เกิดนะฮะโอเคน่าจะเย็นอยู่นะครับเนี่ยคิดว่านะขอร้อง please please เอ้ยเทรนเนอร์ไม่เอาไม่อยากไปไกลนะครับผม <laughs> โอเคใช่ไหมเจ้าเราตาตาแรดนะครับผมและตาตานะครับโอเคผมน่าจะมืดแล้วมั้งเนี่ยอาจจะผมยังรอก่อนแล้วกันนะครับผมตราบใดที่เรามีความหวังครับความสิ้นหวังนั้นก็จะมาในไม่ช้านะครับผมแมทจงจำเอาไว้ครับ <laughs> โอเคเรียบร้อยเลยครับมืดแล้วเราไปดูตรงนู้นดีกว่าครับผมว่ามันคืออะไรนะฮะ ชึบโดดมาโดดมาตึงตึงยอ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 งตึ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 งนะครับแม่เรียกได้ว่ามีแสงสว่าง หรือว่าเป็นแสงของไอ้บล็อกนี่วะน่าจะใช่ครับผมมาเราไปเอาก่อนแล้วกันครับเพราะว่ามันจะมีทองอยู่ใช่ไหมโอเคเชื่อเอามือไม่ถึงเรียบร้อยครับผมโอ้แล้วตอนนี้มันตอบเป็น redstone กูจะไปทำอะไรได้วะเนี่ย redstone เหรออ๋อโอเคก็ทำอะไรได้วะช่างมันนะครับโอเคลืมไปละว่าทำอะไรอ๋อ PC ป่ะวะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมโอเคไปครับขี้เกียจนอนแล้วเรามาทาเฟ่คนนี้ก่อนดีกว่าครับไปเลยบอสโกดูรา โอเค จัดการมัน Iron Head ฮ่าฮ่าฮ่าล็อกสไลด์ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับผมเก็บมันเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมว่าถ้าผมเก็บได้เยอะๆแล้วก็จะไปซื้อ potion มาเพิ่มด้วยนะครับผมเพราะว่า ต้องจับให้ได้ถ้ามันเกิดมารอบหน้าเนี่ย นะครับไอ้ตัวอะไรวะโอ้ตานะครับผมปล่อยเข้าไปครับเราอาจจะไม่ยุ่งนะครับผมมิวจะไม่ยุ่งครับจังหวะนี้โอเคไปเลยบอสกุดระร็อกสไลด์ Iron Head จ้า เอา โคตรเบาเลยโอเคล็อกสไลด์เรียบร้อยดีครับผมมานอนก่อนแล้วกันครับคือสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าไม่ได้ก็จบคลิปแล้วครับมาวัดใจเลยไว้คืนนี้ว่านายจะเกิดไหมเรื่อยเลโกซ่านะครับหรือว่าจิราชีก็ยังดีนะจ๊ะโอเคเฮ้ยน้ำมัน จำชื่อไม่ได้ครับช่างมันอุ้ย18เหรอไม่แล้วคนนี้ผมแล้วไม่เคยรังแกคนที่อ่อนแอกว่านะครับ <laughs> ทุย <laughs> โอเคนะครับผมมาครับเราจะมายืนจ้องพระอาทิตย์เลยครับผมเรามาจ้องตาให้เลโกซ่าเกิดดีกว่าครับ โอ้ยไม่เกินละมั้ง <laughs> โอเคผมงั้นก็คลิปนี้ครับเราจบไปก่อนแล้วกันครับก็ถือว่ายังจับอาเลโกซ่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่เกิดนะครับผมโอเคผมงั้นก็ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าละกันนะครับผมโอเคผมบ๊ายบายครับจูฮู